สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์นิภาพรมื้อนี้บอกเลยว่ายายขอแสดงความยินดีกับน้องกีตาร์นิภาพรหลายหลาย ก็เป็นข่าวดีล่าสุดของน้องที่สินำผลงานเพลงเพลงใหม่นะคะ ออกสู่สายตา เอฟ ซี เร็วๆนี้ เพลงแรกแหกหมานกับ gmmgrammy Gold น่ะเองนะคะ ออกมาเป็นแนวใดสไตล์ใด เพลงเร็วหรือเพลงช้า เอฟ ซี ก็ใจเย็นๆรอเบิ่งนำกันเด้อจ้า ข่าวดีแบบนี้ก็มีอีกข่าวหนึ่งก็คือน้องเตรียมสิมีบ้านใหม่ ทราบว่ามีการเตรียมสถานที่พร้อมแล้ว เตรียมพื้นที่สร้างบ้านให้น้องกีตาร์แล้ว ด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้องนั่นเองนะคะ จากวันที่ดวลเพลงชิงทุน มาถึงวันที่มีทุกอย่างก็ขอชื่นชมจากใจจริง ยายก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกทุกอย่างที่ปรารถนาเจริญเฮงๆ ปังๆ ดังๆ รวยๆ ยายสิรอชมเป็นกำลังใจให้บ้านใหม่ ที่จะสร้างให้สวยๆ ให้หลังใหญ่ๆ ให้เป็นบ้านรับเงินรับทอง ยายยินดีนำจ้า